แล้วครับ ไปเที่ยวไหนสนุกที่สุดเลยวันนี้น่ะ
อืมแกงกระบะ
แก่งกระเบาไปเจออะไรมาบ้างครับ ไปเจออะไรมาบ้างนะ
ไปเจอลิงบาบูแล้วก็จระเข้กับเสือโคร่งมันยังไม่กลับมาจากร้อยเอ็ด
อ๋อ มันไปเที่ยวร้อยเอ็ดเหรอคะ โอ้เหมือนพี่จี
มันยังไม่มาอีกหกวันมันจะมาถึงแล้ว
เหรอ แล้วที่พี่จีเจอพี่จีเจออะไรบ้างครับ
ลิงบาบูแล้วก็องกวางแล้วก็หมาตัวเล็กจะได้ขี่ม้าด้วย
จริงเหรอ จีไม่กลัวเหรอครับ
ไม่ใช่แล้วเขาทำการแสดงให้ดูเขาเอาไฟใส่ปากเขาไม่ร้อนเลย
เขาเอาใส่ไฟใส่ปาก จริงเหรอ ไม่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 ไหม้ปากเหรอครับ แล้วเขาทำยังไง
ทำแบบนี้เขาเขาเอามือไปมาแล้วก็พาดแล้วก็พาดไฟแล้วเขาก็เอาไฟใส่ปากแบบนี้
โอ้โห แล้วไฟมันลุกไหม
เขาเขาพ่นไฟได้ด้วย
พ่นไฟก็ได้ด้วย อันนี้ไปดูที่ไหน อันนี้ไปดูที่ไหนครับ ช่างทองฟาร์มหรือที่ไหนครับ
ช่างทองฟาร์ม
โอ้โห แล้ววันนี้ไปมาสองสามที่โหวตให้ที่ไหนสนุกที่สุดครับ
เออช่างทองฟาร์มช่างทอง
จีคิดว่า ช่างทองฟาร์มสนุกที่สุดเลย แล้วได้ขี่รถอะไรนะ ที่เห็นคุณครูถ่ายมาให้ดู
รถทัวร์
ขี่รถทัวร์ ขี่รถราง ใช่ไหมครับ แล้วเจออะไรอีกครับ
มา
เจอม้า แล้วเจออะไรอีกครับ นกอะไรที่คอยาวๆ นกอะไร นกกระจอกเทศไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่และและก็มีกระต่าย
ไม่ใช่ หรอ
ลิงมีสองกรงคุณเล็กบ๊ายบาย
เออ เออ
คุณเล็กบ๊ายบาย
<laughs> โอเค
มาอีกละ
ระวังรถชนครับ
อ่า
สรุปแล้ววันนี้สนุกไหมครับ สรุปแล้ว หันหน้ามาตอบดีๆ สรุปแล้ววันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไปอีกไหมครับ
ไปอีก
อ่ามองกล้องด้วย ไปอีกไหมครับ ตอบ
ไปอีกครับ
ดังๆ
ไปอีกแต่ไม่ได้ไปที่เดิมไปที่
อ๋อ โอเค
ก็บอกว่าจะได้ไปสัตว์ไอติม
สวัสดีครับก่อน เอาดีๆ ขาชิดหล่อๆสวัสดีคร
แต่ว่าหัลังไอติม
บ